สวัสดีค่ะ มาชมอาหารของเราในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างจะน่าทานไหมนะคะ เรามีปลาสลิดมาค่ะ มาปลาสลิดนะคะ เราก็เอามาล้างให้เรียบร้อย แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งก็เด็ดหนวดเด็ดหัวออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผัดค่ะ นี่นำมาผัดใส่กับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยเตรียมจะผัดนะคะ เราจะมาผัดใส่กันเลยระหว่างกุ้งกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ กุ้งสดๆทำความสะอาดเรียบร้อย ผ่าหลังผ่าอะไรเรียบร้อยนะคะ ปลาสลิดเราก็นำมาทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองน่าทานมากค่ะ ทอดปลาสลิดค่ะ หลังจากที่เราทอดแล้วเราก็จะมาผัดกุ้งค่ะ ผัดกุ้ง ใส่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ผัดกุ้งใส่หน่อไม้ฝรั่งมาแล้ว เราก็จะมาทานด้วยกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วน่าทานมากนะคะ ตอนเช้าๆมาละค่ะ มากินดอกกระเจียวด้วยกันนะคะ ดอกกระเจียวแล้วก็ทอดปลาสลิดนะคะ กุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งค่ะ วันนี้จะเป็นข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แล้วก็มีแตงอ่อนหน่อยค่ะ มาค่ะมาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ กินง่ายๆสบายๆตามอีสานบ้านเรานะคะ มีอะไรก็กินค่ะเผื่อคนไหนคิดเมนูไม่ออก มาดูได้ค่ะ ผัดกุ้งใส่นี่ก็ง่ายๆนะคะ ใส่หน่อไม้ฝรั่งก็ง่ายๆ ผัดไปไม่เผ็ดไม่ใส่พริกนะคะ วันนี้อาหารแบบง่ายๆของเราเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจกับยายวัลย์-น้องนุ่นค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ